ครับสวัสดีคุณผู้ฟัง KungWiroon พอดแคสต์ทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับพอดแคสต์ของคนชอบเรื่องเล่าเลยเก็บเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมมีงานเขียนที่ผมเขียนขึ้นเองเมื่อ10ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้ไปโพสต์ลงอยู่ในสื่อออนไลน์หลายๆสื่อนะครับก็มีไอเดียว่าจะลองมาเล่าเป็นหนังสือเสียงดูนะครับ หลังจากนี้ผมจะทำเป็นตอนย่อยๆออกมาตามหนังสือเลยนะครับมันจะมีอยู่16ตอนนะครับ คุณกำลังฟัง KungWiroon พอดแคสต์พอดแคสต์ของคนชอบเรื่องเล่า เรื่องเล่าเมื่อเราไปเมืองสิงค์ in 2015 Chapter 01 เริ่มทริป 6:45 น.ของวันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคมผมกำลังนั่งอยู่บนเครื่องบินเที่ยวบินที่ SD 361 ของสายการบินแอร์เอเชีย ก่อนหน้านี้ไม่นานมีสัญลักษณ์บอกให้ปลดเข็มขัดออก กัปตันเพิ่งบอกรายละเอียดต่างๆให้รู้ว่า เครื่องเข้าสู่ระดับการบินเป็นปกติแล้ว ผมเวียนหัวนิดหน่อย แต่คาดว่าอีกไม่กี่นาทีต่อมาน่าจะเวียนหัวมากขึ้นจากเสียงตะโกนโหวกเหวกของผู้โดยสารชาวจีนที่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ไม่กี่นาทีต่อมาการคาดการณ์ของผมก็เป็นจริง ผมเวียนหัวจนตาลาย จากภาพคุณลุงชาวจีนตรงแถวหน้าที่กำลังเดินไปเดินมา เปิดม่านกั้นแสงหน้าต่างบานโน้นบานนั้น ย้ายก้นไปนั่งตรงที่ว่างตรงนี้ตรงนั้นด้วยอารมณ์คลึกครื้นเหมือนเด็กเจอของเล่นใหม่ แกยิ้มดีใจมองไปรอบๆตัวทำเสมือนว่า คุณลุงกำลังตื่นเต้นกับการนั่งรถโดยสารออกจากหมู่บ้านที่เพิ่งจากมายังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว ผมบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คุณลุงคงอยากเห็นก้อนเมฆที่ลอยบนฟ้าเมืองไทยชัดๆผมหลับตาลงเพื่อตัดภาพวุ่นวายตรงหน้าออกฟังเสียงเครื่องยนต์ลำพึงในอากาศพลางนึกย้อนกลับไปว่าผมกับน้องๆอีก3คนมาอยู่ที่ตรงนี้ได้ยังไงมันเริ่มจากตรงไหนนะ มันเริ่มจากตรงไหนกันวะ แล้วภาพในหัวผมก็รีเพย์ถอยหลังไปเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2558 ราว3เดือนก่อนผมรับงานจ็อบหนึ่งมาทำมันเป็นงานที่ท้าทายแข่งกับเวลามากมายเอาการแต่ที่ตัดสินใจรับทำเพราะมันเป็นงานเขียน งานเรียบเรียงหนังสือ ซึ่งนานๆครั้งจะมีคนติดต่อมาให้ผมทำหลังจากที่รับบีฟจากผู้ว่าจ้างงานผมก็รวบรวมทีมงานแล้วก็ลุย งานของเราคือเขียนและเรียบเรียงเพื่อทำหนังสือข้อมูลพื้นฐานของ10ประเทศในกลุ่มอาเซียนโดยแต่ละประเทศมีความหนาของหนังสือราว80หน้า ซึ่งพอนั่งทำงานลงจริงๆผมกับทีมถึงรู้ว่า โอ้เราเจองานหินเข้าแล้ว เพื่อให้งานเสร็จทันเวลาผมจึงแบ่งคนทำงานเป็น3ส่วนส่วนละคนคือคนเรียบเรียงและเขียนคนหาข้อมูลและคนวาดภาพประกอบไม่แปลกที่ระยะเวลา3เดือนที่ผ่านมาผมและน้องๆในทีมจะจมหายเข้าไปกับเรื่องราวของประเทศเพื่อนบ้านอาเซียน แล้วความรู้สึกหนึ่งก็บอกผมมาตลอดเวลาของการทำงานจ็อบนี้ว่าประเทศ Singapore น่าไปเที่ยวถ้าเป็นไปได้ผมจะให้รางวัลตัวเองด้วยการเดินทางมาที่ที่ผมกำลังมองรูปถ่ายในอินเทอร์เน็ตและเขียนข้อมูลบนหน้าหนังสือที่ตัวเองทำอยู่ราวกลางเดือนกันยายนเย็นๆของวันนั้นผมกำลังสรุปงานเพื่อส่งให้ผู้ว่าจ้างบรรยากาศกดดันนิดหน่อยเพราะเราทำงานเลทเกินวันเวลาที่ผู้ว่าจ้างกำหนดต้องขอขอบคุณอาจารย์ผู้ว่าจ้างด้วยนะครับที่ใจดีกับเรามากมาย ไม่รู้ว่าเพราะผมอยากให้บรรยากาศในวันนั้นมันดีขึ้นหรือเพราะผมอยากไปเที่ยวเองผมจึงบอกกับน้องๆว่าพวกเรา ถ้างานผ่านรับตังไปเที่ยว Singapore กันปะ โดยมีแผน2ที่คิดไว้คือถ้างานไม่ผ่านน้องๆไม่ตกลงไปด้วยผมจะลองชวนน้องๆไปเที่ยวสิงห์บุรีแทน ทว่าสิ้นเสียงผมน้องๆในทีมตอบกลับมาว่าปะพี่งานเสร็จเราไปเที่ยว Singapore กัน ทุย เสียงนี้ดึงผมกลับมาที่บนเครื่องบินอีกครั้ง ผมรีบหันไปทางต้นเสียงพบแอร์โฮสเตสสาวกำลังทำหน้าเซ็ง เธอทำอะไรมากไม่ได้นอกจากยิ้มเจือนๆ ผู้โดยสารชาวจีนคนหนึ่งเป็นแหล่งต้นกำเนิดเสียงนี้ ผมไม่เห็นเหตุการณ์ชัดๆได้แต่หวังว่าเขาคงไม่ถุยน้ำลายลงพื้นเครื่องบินหรอกนะ ผมหลับตาให้ภาพจินตนาการจากเสียงขากทุยตรงหน้านี้เลือนหายไปกับความมืดของเปลือกตาอีกครั้งแล้วผมก็ย้อนกลับไปนึกถึงวันที่ผมส่งมอบงานผมคิดถึงรอยยิ้มของน้องทีมงานในวันที่เราทำงานเสร็จคิดถึงตอนที่เราชักชวนกันมาร่วมทริปมา Singapore ในครั้งนี้คิดถึงการงงๆของการจองตั๋วและที่พัก คิดถึงที่มาของคนร่วมทริปนี้ ผมหลับตาคิดอะไรเรื่อยเปื่อยนิ่งและนานจนกระทั่งตึงตึง สัญญาณเสียงดังขึ้นพร้อมกับสัญลักษณ์บอกให้รัดเข็มขัดเสียงประกาศของกัปตันบอกเราว่าอีกไม่นานเครื่องกำลังจะลงจอดที่สนามบินซางฮีประเทศ Singapore ผมลืมตาขึ้นรัดเข็มขัดและมองไปรอบๆผู้โดยสารชาวจีนคนนั้นกำลังโดนแอร์โฮสเตสไล่ให้กลับไปนั่งที่ตัวเองแล้วรัดเข็มขัดทว่าคุณลุงไม่ยอมแล้วฮีโร่สาวก็แสดงตัวคงเป็นหัวหน้าไกด์ทัวร์แน่ๆผมคิดในใจเธอคนนี้คือคนที่นั่งแถวถัดไปจากผมเธอลุกขึ้นตะโกนชี้บอกคุณลุงด้วยเสียงภาษาจีนผมฟังไม่รู้เรื่อง ได้แต่คิดตามข้อมูลในไกด์บุ๊กบอกว่า ที่ชาวจีนพูดเสียงดัง นั้นไม่ได้หมายความว่าเขาคนนั้นกำลังโกรธหรือตะคอกใส่กัน ดังนั้นประโยคนี้ผมจึงเดาว่าเธอคงบอกคุณลุงว่า ลุงลุงนั่งลงก่อน เดี๋ยวเครื่องบินจอดแล้วเราจะไปดูสิงโตเมอร์ไลออนกัน ที่มันพ่นน้ำปูดปูดอ่ะไปกันเนาะคุณลุงคนนั้นจึงยอมกลับไปที่นั่งตัวเองเหตุการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ เครื่องบินลดระดับลงผมหูอื้อตาลายปวดหัวมากขึ้นผมหลับตาลงอีกครั้งเคี้ยวหมากฝรั่งในปากถี่ขึ้นแล้วบอกตัวเองว่าถ้าครั้งนี้เมาเครื่องหนักขนาดนี้ครั้งหน้ามึงควรไปเที่ยวสิงห์บุรีดีกว่านะผมลืมตาขึ้นมองไปที่หน้าต่างเริ่มเห็นทิวทัศน์เบื้องล่างแต่อาการปวดหัวเริ่มหนักจากภาพที่มองเมื่อกี้ผมจึงหันกลับเข้ามาที่บนเครื่องจึงพบกับรอยยิ้มของแอร์โฮสเตสที่ส่งมาให้ผมเธอคงสังเกตอาการเมาเครื่องของผมออกมันเป็นรอยยิ้มที่มีความหมายถูกส่งมาถูกช่วงเวลามากผมรู้สึกดีขึ้นทันใดไม่นานล้อเครื่องบินก็แตะพื้นรันเวย์ ผมหายเมาเครื่องแล้วไม่รู้ว่าเพราะความกดอากาศที่ปกติหรือว่าเพราะรอยยิ้มนั้น เราสี่คนลงจากเครื่องเดินตามผู้โดยสารคนอื่นๆเพื่อไปด่านตรวจคนเข้าเมือง ในระหว่างที่น้องๆแวะถ่ายรูปกันใจผมนั้นลอยไปที่หน้าเคาน์เตอร์โรงแรมแล้วผมเริ่มลุ้นว่าโรงแรมที่เราจองไว้มันจะเป็นยังไงนะ มันจะดีและโอเคเหมือนในรูปถ่ายไหม แล้วเราจะหลงทางหรือไม่ เราสี่คนจะเริ่มเดินทางด้วยข้อมูลทริปที่เราเขียนขึ้นมาเอง พวกเราจะเป็นยังไงไปถึงโรงแรมทันเวลาเช็คอินหรือไม่เดี๋ยวผมกลับมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไปนะครับ